สบายดีป่ะลุงสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป่ะลุงมื้อนี้มาโมบุญกับแม่ต้าป่ะลุงเอ้ยอยู่บ้านน้องซิโน มื้อแลงก็มีหมอลำเรื่องอีกป่ะลุงเอ้ยเพราะว่าเพิ่นจัดยิ่งใหญ่มีฮอดร้านขายเครื่อง ขายเสื้อผ้าป่ะลุงเอ้ยเดี๋ยวรอลุ้นนำกัน เดี๋ยวน้องอรสิพาไปเลาะเบิ่งว่ามีร้านหยังแหน่ป่ะลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังเข้าไปโมบุญอยู่ป่ะลุง โอ้ วันนี้มาสี่คนป่ะลุง <laughs> บ่าวกิ๊ดก็มานำป่ะลุงเอ้ย มาเบิ่งลำเรื่อง <laughs>
ม่วนหรือบ่ม่วนก็บ่จักเด้อข้อยก็เขาบ่เคยฟัง
บ่เคยฟังเฮาก็บ่เคยเบิ่งว่าเป็นอะไรหมอลำเรื่อง
เคยเบิ่งคือกันนั่นแหละก็จังว่ามันใกล้ยังวะ
อืมอยู่พี่ป่ะลุงเอ้ย
เออ มันอยู่ใกล้ยังวะโอ้ยอย่างทางทางไปทางมา
มีกองบุญอยู่สองกอง อืม
เอามันอยู่ใกล้กับเพื่อนไทยเด้พามาเบิ่งลำเลืองนี่เนาะ น้ำมันน่ะบ่ การ
มันมีสงกรานต์แล้วเด้
ห้องบ่ได้แม่นแต่สงกรานต์ได้ไก่นอนตะโกนอยู่เทิง
<laughs> สองโตบ่ โอ้ป่ะลุงงานมีฮอด ร้านขายเสื้อผ้าป่ะลุงโห ทางนี้สิเป็นทางครัว
อ้าวพี่น้องมักสไลเดอร์ก็แตก
เออบางซะเรื่อยๆก็มีอยู่เนาะคุณป่ะลุงเอ้ย อืมมานั่งตั้งแล้วป่ะลุง
หื ลืมงัว
<laughs> มาสี่คนมื้อนี้ป่ะลุงเอ้ย อยู่พู <laughs> อันนี้บ่หันหมอลำเรื่องนะ
อ้าวผู้สิมาเบิ่งครับ
<laughs> ฮอดแล้วทั้งน่ะ
ฮอดได้ถือสาดถือธง น้อง
หากะตั้งนะ
หากระตัก
โอ้
เพราะว่าอัน
โอ้มีผู้
รถเพิ่น
มีผู้ว่าส่ำน้อยเป็นตาอยากไปตั้งซอยเด้อ
อ้าสาวอ่อนอยากไปตั้งซอยกูบ่าวสำน้อยว่าซั่น เพราะว่าเพิ่นทางรถเพิ่นมาเพิ่นก็ติดขัดเนาะ เออ
อืมกิด เป็นตาอยากเลย <laughs> เป็นควันทวนๆอยู่นี่
โอ้ยน้องบรรยากาศ
นี่นะอยากกินตัวนี้นะนี่นี่
พวกมันห่านบ่นะ
<laughs>
บ่
ทางนั้นสิเป็นร้านสัตว์บักปุ้งปะลุง พู้นเด้ <laughs>
บ่ ขนมควันก็มี
ขนมหวาน
หากะสิเห็นขนมควัน
<laughs>
นึกว่าขนมอันนี้เขาก็กินเองได้ยำกินเลยก็ได้
ยัง จักหน่อยพู้นแหละปะปะปะ
ควันเลยจ้ะ
ร้านขายเครื่องก็มีพู้นป้าลุง ทางนั้นเป็นร้านหมากปุ้ง สิพากันเลาะเบิ่งเลยเลยป้าลุง อืมอันนี้นะกองเชียร์นะฮะถือหมอนถือสาดถือผ้าห่มมานำว่าซั่น <laughs> โอ้ร้านหมากปุ้งทางนี้ก็มี โอ้ย ทางพู้นก็มีป้าลุงร้านขายเสื้อผ้าทางพู้นน่ะ อันน่ะร้านหมากต้นคอนประมาณนี้ หมากสไลเดอร์น่ะอยู่นอกพู้นป้าลุงเอ้ย ไปไหม สัตว์ออกปุ้งกิน <laughs> โอ้แม่ตาเข้าไปในห้างแล้วบ่ฮู้ว่าสิไปซื้ออิหยังพู้นโอ้สิไปซื้อธงพายไปจังเนาะ แบบว่าจัดงานอลังการแรงป้าลุงเอ้ยจัดงานใหญ่ แบบ ฮักน้องอรก็ฮักก็เคยไปแอนงาน งานแบบงานแจกใหญ่ปานนี้ป้าลุงเอ้ยครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตพู้นแหละป้าลุงเอ้ยเพราะว่า แต่เก่าเราก็จัดธรรมดาอันนี้นะแบบเขาเจ้าจัดใหญ่อีหลีป้าลุงแบบมีร้านขายเสื้อผ้ามีฮอด วงหมอลำเรื่อง มีฮอดหมากสไลเดอร์ป้าลุงเอ้ยหมากสไลเดอร์น่ะพู้อยู่ทางหลังพู้ป้าลุง พู้อยู่ทางพู้ บรรยากาศในงานป้าลุงอันนั้นเขาเจ้ากำลังตั้งร้านหมากต้นคอนว่าซั่น ร้านขายลูกชิ้นก็มีป้าลุงพู้ เด็กๆก็สิหลายแหน่ป้าลุงเอ้ย แม่ตาอยู่ในร้านพู้ พู้ วงหมอลำเรื่องกำลังตั้งตอนนี้นะกำลังตั้งป้าลุงแต่ว่า คนมาเจียนอาหารน่ะเตรียมพร้อมเรียบร้อยแต่ว่าหมอลำเรื่องนะฮะก็มาฮอดเพราะว่า อันนั้นแบบเขาเจ้ามาช้านะป้าลุงเอ้ย ไผมาก่อนก็ได้อัน เข้านั่งหน้าร้านก่อน โอ้ยมื้อนี้ก็ทั้งลมทั้งเป็นตาฝนสิตกคักป้าลุงเอ้ย สงสัยอยู่มื้อนี้ย้านฝนตกอยู่
อากาศก็ดีขนาดพี่น้องเอ้ย สงสัยฝนสิตกครับ
<laughs> ย้านฝนตกห่ำบ่รู้เรื่องอยู่เราว่าตอนนี้นะ ทั้งลมทั้งอันนั้นป้าลุงเอ้ย อืม เขาเจ้ากำลังเตรียมของปะลุงอะแบบเขาเจ้ามาสานปกตินะเขาเจ้าก็สิตั้งแล้วแล้วค่ะแม่นแบบนี้นะ เขาเจ้าก็ตอนนี้คนกำลังหลั่งมาหลายปะลุงเอ้ยกำลังหลั่งมาเบิ่งหมอลำเรื่องว่าซั่นนะแบบเขาเจ้ากำลังหลั่งมา ผู้ทางหน้าเสียหน้าร้านทางน่ะ หรือว่าเป็นนั่น แบบเขาเจ้าขึ้นผู้เขาเจ้าขึ้นลำน่ะก็บ่รู้คือกัน โอ้ ใหญ่ยิ่งใหญ่คักปะลุงเอ้ย เลาะไปเรื่อยๆปะลุงเอ้ย แม่ตาน่ะเห็นเขาฮ้านเมื่อกี้นี่ตอนนี้จักไปฮอดไสแหละหรือว่าฮอดมักสไลเดอร์แล้วบ่จัก เลาะไปนำกันเรื่อยๆปะลุงเอ้ย นี่สิเป็นหมักต้นคอนอันนั้นร้านขายลูกชิ้นว่าซั่น ผู้ทางผู้ก็มีปะลุงร้านขายเครื่องนะเออยิ่งใหญ่ให้กว่างานบุญไปเลยนะปะลุงแบบงานบุญบ้านเรายังบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้ว่าง่ายๆกะ อ้าโธ่
อะไร
เกิบก็มีแต่คู่งามๆปะลุงเอ้ยแต่ว่า บ่กล้าเข้าไปเบิ่งดอกเพราะว่าเราบ่มีเงิน มันสิเป็นร้าน
แม่ต้าเลือกเครื่องพี่น้อง เห็นว่าห้านเครื่องแล้วพี่น้อง
<laughs> อืม
นี่คือบ้านเขาเอง มาฟังหมอลำเลือง จากบอลมาลุง
เรามักเกิบสองสายนี่นะ
เนี่ยตอนนี้ต้องทำอยู่
สังเกตปะลุง คู่ที่มัก คู่นี้เลยสองสายปะลุง เป็นอือสุดน่ะก็เป็นงามอะดิ โอ้ยเสียดายปะลุงเอ้ย แม่นมีเงินสิสั่งเอาจากอือเสื้อก็มีแต่ตัวงามปะลุงพู้ สุดนี่นะงามอะดิ สีดำทางในน่ะโคตรงามเลย โอ้แม่ตาก็ เออเพิ่นก็ไปเลือกส่งให้ลูกสาวเพิ่นว่าซั่น บรรยากาศในงานน่ะปะลุงพู้ พออันพอมีกับเบาอันกิดน่ะเลาะไปพู้นล่ะพู้ พู้ น่ะอันคาเซียนอาหารก็อุ้มสาดอุ้มหมอนอุ้มผ้าห่มไว้แบบว่าแจ้งเลยนะปะลุงงานแจ้ง โอ้ อืมป๊อปคอร์นก็มีพู้ปะลุง ทางพอมีพู้เด้พู้ ทางหน้าวงหมากกะลอก แล้วก็เขาเจ้าขายหมาก เอ้ยบ่แม่นปะลุงวงหมากต้นคอนหั้นเด้แบบเขาเจ้าต้นคอน แล้วก็มีหมากไผ่นำ โอ้ปะลุง ตอนนี้แม่ต้ากำลังเลือกเครื่องแต่ยังบ่ได้จักโตเพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อส่งมาให้ลูกชายเพิ่นเอ้ยลูกสาวเพิ่นแต่ว่าย้านมันบ่พอดีแอวก็เลยบ่ได้พาบ่ได้ซื้อโกโกวาก็มีว่าซั่นเฮาน่ะได้แต่เบิ่งเฮาน่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ต้าว่าเพิ่นเลือกเสื้อหยังอยู่น่ะงามแล้วเฮาว่าตัวน่ะเท่าใดก็
จักแหละ
สี่สิบห้าบ่ละว่าน่ะ
ฮะ
สี่สิบห้าบ่โอ้แบบว่าใส่ลงใส่บาตรน่ะงามเลยสาว
โอ้งามบ่
งามงามตัวนี้น่ะงามจัดเลย
อ้าตัวสัน
<laughs>
พี่น้องน้องน้องงามจัดโลดว่า
แบบว่า
บ่ได้แหละคันนั้นเนี่ยสิให้คนย่องนั่นแหละซื้อให้นี่นะ
ติดหนี้ไว้ก่อน
ทำไม
<laughs> เอาไปใส่ลงใส่บาตรใส่อันนั้นเออเข้ากันเลยสาวแบบนั้นแหละงามสุด
เนาะ
อันนี้สิเป็นเสื้อวัยรุ่นดอกนี่นะ
อืม
งามเลยสิโตมงามเฮาก็อยากได้
ได้เดียวกัน <laughs> นั่นนี่นะเสือแขนยาวนี่แค่นิ่มค่ะ
มีแต่โตงามๆอีหลีเด้ อื้อเฮาน่ะเป็นตาแพงเด้อยากมีเงินเด้ซื้อให้ปาร์ตี้อืมสีแดงแจ่มค่ะขนาดปะลุงสังเกตพู้มีแต่สีส้มสีเหลืองแล้วก็สุดอันนี้ก็เป็นตาแพงอันนี้ปะลุงอืมปาร์ตี้น้อย <laughs> สิได้กลับแล้วแหละปะลุงบัดนี้เพราะว่ามันก็ค่ำมืดแล้วเฮาก็ขี่รถจักรมาสี่คนปะลุงเอ้ยมาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอรให้เด้อปะลุงพ้อกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี